สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปอป่าและ เอฟ ซี แม่สุภาพครัวลำเพลินที่เคารพรักสุขุสุขนครับพี่น้องครับผม ตอนนี้ลุงตู่อยู่ ลุงตู่อยู่อ่า โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับโดมสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับพี่น้องครับวันนี้กลับมา ถ่ายคลิปไหนก็ได้แม่คือเก่านะครับพี่น้องครับอืมหาก็ได้ละคลิปหนึ่งคลิปที่สองต่อมาครับพี่น้องครับ วันนี้สิมาหา แม่ครัวคือเก่านะครับช่วงนี้ก็คือว่าทั้งเวทีเพิ่นกำลังตัดตกตัดแต่งอยู่ครับนั่งถ่ายอย่างเฮ้อ มื้อนี้แม่ครัวไปทางไหนเนาะคือเงียบคือเหงาแต่มื้อนี้ครับ คือเงียบเหงาแต่มื้อนี้ บ่ได้อยู่ให้กินหยังบ่มื้อนี้ครับ ไปทางไหนแล้วครับเดี๋ยวเบิ่งดูเบิ่งดู บ่เห็นไผว่าปกติสิสินอนอยู่นี่บ่มีไผนอนครับ ไปตลาดบ่หรือไปธุระไสหรือว่าเตรียมตัวโอ้ อาจสิเตรียมตัวแล้วครับพี่น้องครับเพราะว่ามื้อนี้เดินทางเพิ่นว่าครับ เดินทางอาจสิเดินทางไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แม่ครัวรัฐ แม่ครัวหนุ่ยก็จะไป เดินทางไปแล้วแม่ครัวหนุ่ยกับพ่อแหลมก็ไปอันประเทศนอก มื้อนี้กับข้าวกับน้ำเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วครับนะครับ แสดงว่า แม่ครัวรัฐนี่เตรียมตัวเดินทางไปแล้วครับพี่น้องครับเตรียมตัวเดินทางไปงานแล้วชัยภูมิครับพี่น้อง ไปกับข้าวกับน้ำทาทีมงานที่พุ่นล่ะครับเพิ่นไปฮอดปึ๊บก็ให้ได้อยู่ได้กิน ไปแล้วเอา <coughs> เดินทางปลอดภัยแม่ครัวรัฐ สองแม่ครัว ตอนนี้ก็จะเป็นน้องสามครับดูแลแทนครับพี่น้องครับอืม อืม แม่สามก็จะดูแลแทนครับ น้องสลามแต่คนนี้ก็ไปเมืองนอกกับประเทศญี่ปุ่นครับพี่น้องสามวันครับ แสดงว่า เดินทางไปแล้วครับหมดแล้วครับปะเดี๋ยวต้องตัวสิพาย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศจักหน่อย วันนี้ก็ ถ่ายหลายยังพันได้นะครับ เพราะว่ายังบ่ เพราะว่าอยู่ในช่วงการ อ่า ทำวงใหม่อยู่ครับ ความลับต่างๆเนี่ยคือจะมาให้ อ่า โซเชียลรู้จักกันนะครับพี่น้อง มันเป็นทุกวงครับนะครับมันเป็นทุกวงเป็นกฎระเบียบ ประเทศใหม่นี่ นอกจากสิเฮ็ดเออ ใกล้สิเปิดฤดูกาลใกล้สิเปิดฤดูกาลปึ๊บเพิ่นจั่งสิให้ถ่ายโปรโมตตอนนี้โปรโมตยังยังทันได้นะครับ อืม ผู้ใดล่ะเนี่ยอยู่ไสล่ะคุ้นๆผู้ใดสวัสดีครับอาจารย์ ซ้อมครับซ้อมซ้อมบ่ซ้อมบ่โอ้โอ้ครับผม เนี่ย ที่นั่นปามหน้าก็เริ่มออกเลยครับนี่รถบัสนะครับ รถบัสปามนาค เริ่มจวดแล้วครับ เอาเดินทางปลอดภัยสุขสุขสุขัน หัวหน้าซุกก็ เฮ็ดงานต่อ เนี่ยรถบัสปาอำนาจกับรถสั่งโดม เดี๋ยวกินน้ำแล้วป่ะ กินแล้ว กินกับยัง
โอ้อันอันต้ม
ของของสมัยเนี่ย
ต้มยำรวมมิตรต้มหมูกับไก่ให้กัน
ต้มหมูไก่ใส่กันเออแซ่บป่ะล่ะ
ครับก็ได้เยอะ
เออ
เอาลูกพี่มาทำไม
ฮะ
ได้
ปาอำนาจยังบ่เห็นเลยล่ะมึงยังไม่ออกมาบ่งานบ่
ซื้อน้ำมัน
เอาคือได้ซ่อมไว้เนี่ยมันเป็นยังบ่เนี่ย
อันนั้นว่าไอ้เช็คระบบ
นะ เช็คระบบคือมาเช็คใกล้สิฮอดมื้อจังเช็คบ่เลย
ยื่นแล้ว ฮะ
ใกล้สิฮอดมื้อจังเช็คบ่
โอ้ยรถออกมาใหม่ครับ
โอ้หากระซื้อไหม
อืม
โอ้สมพ่อแล้วซะเนาะ
รถใหม่คือปลาอำนาจละ
บ่
เออของใหม่
เออซื้อมาหลายอะไรครับป้านี่
เอ๊ะผมบ่รู้น้ำเฒ่าแก่เพิ่นเด้อบาดเนี่ย
บ่
เออครับรถเฒ่าแก่เพิ่น
โอ้นึกว่าเป็นเฒ่าแก่ไหม
บ่แล้วหน้าจังซี่เป็นเฒ่าแก่ไงเนาะ
ว่าจังซี่เลยว่าเฒ่าแก่น่ะ เออ
แต่รถปิกอัพก็บ่มีขี่มีรถบัสจังได๋
ว่ามันเป็นยังครับเนี่ยครับ
อันอันสร้างเพิ่นสิถุงลมมันบ่ดี ถุงลมมันเก่าอยากเปลี่ยนออกครับ
เบรก อ๋อ
ก็บ่แม่นว่ามันหัวดอกมันเก่า
หากลับมาฮอดมื้อใดนี่
เอ้ามื้อวันที่ สามสิบเอ็ดติผมมา
บ่อันนี้แม่นรถใช่ไหมมันนี่นะ
เว้ยมาบ่หลายมื้อดอก
จักมื้อ
ทำปลาอำนาจนี่ล่ะ
โอ้
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนี่ล่ะ
เออๆๆเดินทางจักโมงนี่ครับ
เพิ่นว่ามื้ออื่นผมยังบ่ทันได้เวลาเด้อแต่ยินนั่นลูกพี่เพิ่นว่าน่ะเพิ่น
โอ้ อันนี้บ่เจ้าของรถนี่โซเฟอร์บ่นี่
บ่บ่ครับสร้างเพิ่นครับ
โอ้สร้างมานำสร้างเพิ่น
ครับสร้างเพิ่นพามาเช็ครถให้ครับ
โอ้ดีแต่ว่าสร้างเนาะ
เออสร้างสร้างกันเอง
อยู่ไสนะครับอยู่โกสุมเฮานี่บ่
ครับอยู่อันขอนแก่น
อยู่ขอนแก่นพู้น
มีรถมีปัญหาบอกได้
โอ้
ครับเทคนิคน้ำถอกน้ำทางบอกได้
สายด่วนเลยเนาะ
ด่วนได้ครับ
อืมด่วนเลย
รถเป็นหยังบอกได้ รถบัสหกล้อ
อืม
เฮ็ดได้
ไกลส่ำใด
ไกลใกล้กะแต่ว่าขั้นไกลกะมีค่าน้ำมันน้ำมันในนี้ล่ะ
บริการ เออ
น้ำมันต้องเพิ่มอีก
เซอร์วิส ครับผม
ครับผม
โอ้สุดยอดสุดยอดครับ
อะไรอะไรครับสามารถ เพิ่นแลนได้
ของรถหกล้อก็มีบ่
นี่ครับ
ทุกอย่างเนาะ
ทุกอย่างซ่อมได้
โอ้เดี๋ยวเอาเบอร์โทรไว้แน่ซั่น
เออสร้างเพิ่นมาตรฐาน
คุณนาย คุณนายครับบ่มีนามบัตรบ่ เออเถ้าแก่มีนามบัตรบ่
เอื้อนเอื้อนใช้บริการได้นะ
นามบัตรบ่มีเลยครับมีแต่
มีหยังล่ะมีแต่เบอร์โทร
เบอร์โทรครับผม
โอ้ยเบิ่งเบิ่งจดเอาเบอร์โทรเพื่อบางทีอะไรหกล้อมันขาดมันเขินเนาะได้โทรหาโทรศัพท์
เออ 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 เออเราเราเราก็เป็นเฒ่าแก่รถคือกันนะ
บ่
ครับ
นี่แหละเถ้าแก่เป็นจังซี่เดี๋ยวจะมองขามเลยเถ้าแก่เลยนะฮะ
บ่เจ้าแม่บ่แม่นเราเด้
นะ
เจ้าเป็นเฒ่าแก่รถคือกันซะดอก
ไว้
อืมอันนี้เพิ่นเป็นสร้างเราเนี่ย
เพื่ออุปกรณ์ขาดเขินเนาะ เบอร์โทรเบอร์หยังก็ปะ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
หกสี่เก้า
หกสี่เก้า
เจ็ดศูนย์สี่เจ็ด
เจ็ดศูนย์สี่เจ็ด
ครับผม
ชื่อว่าไหนครับเนี่ย
ช่างดำ
ช่างดำ
ครับ
ยังดำมานั่น
อืมโอ้แน่นอนแน่นอนครับพี่น้อง
มีปัญหาการทอกลางทางโทรหาได้
ช่างดำ
ครับ
ไป ติดเครื่องนะ
อีกเครื่อง
ยกยกขึ้นอีก
เนี่ย
ครับครับครับ
โอเคแล้ว ตอนนี้กำลังเทสระบบเพื่อจะเตรียมการความพร้อมออกเดินทางครับพี่น้องครับ ของปลาเบิ้มเนี่ยมันมีหยังเสียหายบ่
จะ
ดีครับ
เรียบร้อยดีครับเบรกเบรกเบรกตั้งแล้วกัน
ครับผม
ระบบน้ำมันนิดหน่อย
อืมโอเคแล้วพร้อมเดินทางแล้วแม่นบ่
ครับป้อมเป็นทางครับ
อืม โอ้ติดแล้ว
ผมผมขอไป
ขอพรแล้วบ่ขอพรคนได้แม่แล้วบ่
นะ
ขอพรคนได้แม่แล้วยังเนี่ย
บนทันได้ก่อนแล้วออกมา
มาไปขอพรตัวขอขอญาติตัวคุณแม่เอ้ยจะออกเดินทางเด้อ
ฮะ
เพื่อมันให้ตุ้งให้ตีบตัวเดินทางเดินทาง
เออ
ไปสิล่ะมีรถพอไปว่าเราไปหาเพื่อนด้วย
ฮะ ไปแล้วปะ
จะออกเดินทางกันได้คุณแม่เด้ออันนี้ยังไปไม่ได้ถ่ายคลิป
เออเดี๋ยว ไป
ยังไม่ฮอดแปดคลิปเข้าบ้านไม่ได้ครับ
เออไปที่ประมาณไม่ได้กู
<laughs> เออ เอาเบอร์โทรเบอร์ไหนเบอร์โทรนะเพื่อโทรหากันมีเฟซมีไลน์ป่ะเนี่ย
เก้าห้า นี่
ศูนย์เก้าห้า
เก้าแปดหก
เก้าแปดหก
สี่สองหกหก
สี่สองหกหก ซื้อว่าไหน
ยิง ยิงออกมานะ
นะ
เบิ่มนะ
เบิ้ม
มึงยิงออกมานะ
เขียนจากไหนเบิ้ม
อะไรเอบอยไม่อะไรไม่ตัว ทำไม
โทรไปได้ผมมีเงินโทรเนี่ย
นี่มันมีเน็ตเลย
โอเค
ไม่ได้ขอพรตามมาก่อนนะ
หัวหน้านี่เด้ หัวหน้าโดมแต่เบอร์โทรตัวเก้าเจ้าไปจะโทรมาติด
อะไรอะไรครับ
เบอร์โทรเจ้าเบอร์ไหน
ขอเบอร์โทรผมเนี่ยครับผม
เบอร์โทรเบอร์โทรเก้าโทรมาติดนะ
อ่าโทรหาผมโทรหาผม
อ่า ได้แม่โทรหาโอ้โทรมาติดจักเทื่อสินะ
ไม่ได้นะ
ศูนย์เก้าหก
ครับ
สามเจ็ดสี่
ครับ เจ็ดหกเก้าหก
เจ็ดหกเก้าหกครับผม
ครับผม
เก้าหก ช่างโดมเหรอ ครับพี่น้องครับ โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สักนิดก่อนนะครับเด้อจะช่วยครับเจอกันหน้าบายสวัสดีครับ